สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายนะว่าคำศัพท์ของนักวาดพื้นฐานเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างเนาะที่นักวาดเขาต้องรู้กันเนาะก่อนที่จะแบบวาดรูปอะไรพวกนี้ เพื่อให้เข้าใจนะคะสำหรับคนที่ศึกษาแล้วก็อยากรู้เนาะว่าคำศัพท์พวกนี้มันแปลว่าอะไร หนึ่งนะคะหนึ่งก็คือ headshot ค่ะ headshot ก็คือ การที่วาดตัวละครทุกอย่างมาแค่หัว จนถึง นั่นแหละมาแค่หัว คือ ref ค่ะ ref ก็คือการเอาตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะคะ มาวาดในแบบลายเส้นของเรานะคะอย่างเช่นแบบ เราจะวาดตัวละครนี้ท่าทางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาตัวละครนั้นมาแล้วก็มาวาดนะคะ เป็นแบบลายเส้นของตัวเองเนาะ แค่เหมือนกัน ใช่แค่เหมือนกันเป็นลายเส้นของตัวเอง อย่างที่สองนะคะอย่างที่สองก็คือ draft ค่ะ draft เนี่ยคนส่วนมากจะเข้าใจผิดเนาะแบบคิดว่าเป็นการเอ่อเอารูปมาวาดทับนี้เนาะที่จริงไม่ใช่นะคะ การ draft เนี่ยก็คือ draft สิ่งที่คนเข้าใจผิดนะคะ ความจริงแล้วมันคือการร่างภาพค่ะ ต่อมาค่ะ trace นะ trace ก็คือ การ นำเอารูปใดรูปหนึ่งนะคะ มาวาด แต่ว่าเป็นฉบับลายเส้นของต้นฉบับเลยอย่างเช่นแบบเราวาดตรงนี้เป็นลายเส้นของแบบการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็เอามาวาดตามเป็นลายเส้นของการ์ตูนเรื่องนี้ให้แบบให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ trace นะคะ trace กับ trace เนี่ยไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่า trace ก็คือการวาดตัวละครหนึ่งให้เหมือนต้นฉบับ ส่วน trace เนี่ย คือการ วาดรูปแลกกันเนาะเราไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไร โอ ซี อนิเมะอะไรพวกนี้นะคะ โอ ซี ตัวละครอะไรพวกนี้เนาะ ส่วน โอ ซี Ori เนี่ยคืออะไรนะคะ โอ ซี กับ Ori เนี่ยคือตัวละครที่เราคิดมาจากจินตนาการไม่ว่ายังไงก็ตามเนาะหรือแบบจากแรงบันดาลใจอะไรก็ก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะ ต่อมานะคะคือ anatomy ค่ะ anatomy เนี่ยก็คือสัดส่วนร่างกายเนาะที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ anatomy เนี่ยแต่ละอย่างคือแตกต่างกันค่ะ เช่น คนสัตว์สิ่งของอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมี anatomy ที่แตกต่างกันเนาะ และอย่างที่สำคัญเลยนะคะ คือการวาดพื้นหลังค่ะ พื้นหลังเนี่ยคือมีความสำคัญเนาะทำให้ภาพมันดูมีมิติดูมีเงาเนาะหรือทำให้ภาพดูดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ การวาดพื้นหลังเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันเนาะ